คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมแล้วก็มาอยู่ในเกม Reel Love เพลารักหรือว่าเป็นเกมแบบ เพลารักนั่นเองนะครับทุกคนค่าย พี จี นะครับผมก็วันนี้นะครับมีคนดูขอผมมานะครับว่า เล่นเพลรัก เล่นเพลารักให้ผมดูหน่อยโอเคเดี๋ยวผมก็จะจัดให้แล้วกันมาในทุน หนึ่งพัน นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะล่วงหรือจะรอดไป bet เท่าไหร่ดี bet สิบ ไปครับ เกมนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามีความพิเศษอย่างไรนะ มี scatter เป็นรูปหัวใจนะครับ โอ้โหได้หน้าคน เอ้า คืออะไรเอ่ยหัวใจเมื่อกี้ ก็ตอนนี้ผมเองก็ จะกลับมาเล่นตาม เอฟ ซี ขอมาด้วยแล้วก็ผมเล่นเองด้วยนะครับเพราะว่าบางทีก็ไม่ทันจริงๆนะไม่ใช่ว่าหายเงียบไปอย่างล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับสาวถ้ำโอ้โห ผมเห็นคอมเมนต์แล้วครับทุกคน บางทีผมก็ มันมันไม่ทันจริงๆนะทุกคนผมเองก็มีภารกิจที่บ้านด้วยนะครับ แต่พยายามจะเล่นให้ครบนะทุกคนแต่ว่าถ้ามันตกหล่นไปยังไงก็ทวงได้นะครับ <laughs> เพราะมันไม่ใช่น้อยๆเลยทุกคน ก็เดี๋ยวมี วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่ แจกกิจกรรมนะครับผม ก็ผมเองน่าจะไปช่วยโนบิแจกเหมือนเดิมนะครับทุกคน มาร่วมสนุกกันได้เลยเนาะ เอฟ ซี เดียวกันนะครับตอนนี้ <laughs> มา เปิดโทโบก็แล้ว จัดไป โอ้โห ก็ยังไม่มา มันไม่มีอะไรความพิเศษยังไงครับเนี่ยเกมคนคนดูขอมานี่ มันจะมียังไงบ้างเอ่ยบอกผมหน่อยนะเกมนี้ เดี๋ยวผมจะลองปั่นดูดูดิว่าจะเข้า scatter ไหมถ้าเข้า scatter แล้วมันมีความพิเศษยังไงล่ะครับทุกคน ใครที่ไม่เคยเล่นก็ ดูคลิปนี้ไปพร้อมกันกับผมเลยแล้วกันนะ เอาเป็นว่าผมเตรียมใจมาแล้วนะครับทุกคนถ้าไม่ได้ถอนก็ไม่เป็นไรเนาะ จัด auto ไปสักสิบก่อนครับทุกคนตอนนี้ ไม่ได้ถอนแต่ก็ได้ความรู้นะครับ ว่าเกมเป็นยังไงเนาะแต่ละเกม โอ้โห เพราะตอนนี้ก็ยังเล่นไม่ถึงครึ่งเลยมั้งทุกคน เกมเยอะมากนะครับ เป็นพันเกมหลายค่ายเลย รวมทุกๆค่าย มาหรือเปล่า scatter มาครับทุกคน สามตัวไหม ใช่ครับทุกคนเข้าเรียบร้อยครับ โอ้โห เข้าหมุนเองนะ เข้า auto นะครับทุกคน กดไป เอา ตัวคูณอะไรอ่ะทุกคน แต่ละตัวจะเพิ่มตัวคูณของรางวัลนั้นด้วย อ๋อ แล้วก็วายใส่รูปหัวใจ อ๋อ ต้อง ต้องให้เข้าหน้าลายตัวคูณนี้ถึงจะทำงาน แล้วก็คูณเข้าไปใช่ไหมครับทุกคน แต่นี่ไม่เข้าหน้าลายเลยนะ โอ้โห คูณอย่างเยอะเลย อีกสองรอบสุดท้าย คูณ โอ้โห หน้าลายไม่มา บวกอีกหนึ่งสปินครับตอนนี้ โห คูณอย่างเยอะอะ เรียบร้อย ไม่ได้อะไรเลยทุกคน ก็เงินรางวัลรวมไปนะครับ ที่ เก้าสิบสอง นะครับทุกคน โอ้โห ไม่ถึงร้อย มันคืออะไรกันครับเนี่ย โอเค ก็ได้เห็น scatter เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าเนาะ ลุ้นให้เข้า scatter แล้วก็ไปลุ้นตัวคูณข้างใน scatter แบบเมื่อกี้เนาะ แต่ละคนแต่ละ อ่า แต่ละคนรูปผู้หญิงอะเมื่อกี้ จะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย อือหือ ไม่มานะ scatter เกมนี้ก็ช่อง สองสามสี่ นะครับ
Sorry S D J.
ลองดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ผมว่าหน้าลายด้านนอกน่าจะได้ดีกว่านะ ถ้าสมมุติว่าได้หน้าผู้หญิงลงมาเยอะๆนะครับทุกคน หรือว่า สามสี่ ช่องขึ้นไปเนี่ย มันก็ได้เยอะนะ เพราะว่ามอง scatter เกลือๆนะครับทุกคน เค็มจัดเลย จัดไป bet สาม bet ยี่สิบดีกว่าทุกคน มีไหมมีนะ bet อ๋อกดอะไรเนี่ย bet ยี่สิบนะครับผม ก็หมุน auto ไปครับ อีกสิบ อีกสามสิบ <laughs> มา ลุ้นกันยาวๆเลยดีกว่านะ สิบรอบมันไวไปนะครับทุกคน แต่ผมมองแล้วน่าจะยากอยู่นะใน scatter เพราะว่าเมื่อกี้ตัวคูณได้จริงนะครับ แต่ว่าไม่เข้าหน้าลายหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้ถึงไม่ได้อะไรเลยนะครับ
Sorry S D J.
เหลือสิบห้ารอบแล้วนะครับ โอ้โห กุหลาบมาเต็มเลย โอ้โห รอบนี้ได้ครับ กุหลาบ สามร้อยสามสิบ เกือบคืนทุนเลยนะ ผมเองก็ น่าจะ จริงๆ สไตล์นี้ผมก็ไม่ค่อยจะเล่นสักเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ก็ จัดไปครับตาม เอส ซี นะ อ๋อ หัวใจคือเสกเป็นตัวที่ เข้าหน้าลายด้วย แล้วก็ถ้าเชื่อมกันมันก็จะได้เพิ่มอย่างนี้เนาะ ความรู้ใหม่อีกแล้วครับทุกคน <laughs> เหมือนเอาตังค์มาซื้อความรู้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ถ้ามันไม่ได้ถอนนะครับ รอบสุดท้ายและท้ายสุดแล้วครับทุกคน โอ้โห จบไปแล้วนะ ผมเองนะครับว่า มันน่าจะไม่ได้ถอนแล้วนะแบบนี้ คาบกุหลาบอีกแล้ว สุดหล่อสุดหล่อ เฮ้ย scatter มาหรือเปล่า bet ยี่สิบมาครับทุกคน ไปลุ้นกันนะครับทุกคน bet ยี่สิบจะเป็นยังไงนะ เมื่อกี้แตกหนัก เอ้ย เมื่อกี้แตกเบาๆอาจจะไม่ให้เรา แต่อาจจะมาแตกหนัก bet ยี่สิบหรือเปล่า <laughs> โอ้โห คูณหนึ่งเต็มเลย อ่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะ ทำไมผมไม่ค่อยจะได้อะไรเลย เอ้า ยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เกลือกว่าเมื่อกี้อีกครับเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ก็เงินรางวัลรวมไปที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ โอ้โห เบ็ดตั้งยี่สิบ ทั้งทีเข้าทั้งที อย่างเกลือนะทุกคน อย่างเค็มเลย โอ้โห เบ็ดสามสิบแล้วมะ อะไรกันเนี่ย สงสัยจะไม่รอดนะครับ คน คนที่ขอมาก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเอง เหลือห้าร้อยแล้วเดี๋ยวขอแบ่งครึ่งครึ่งเนาะ ครึ่งของทุน เพราะว่าทุนผมเอามา หนึ่งพัน แล้วผมเหลือไว้ห้าร้อยนะครับ เอาไว้เล่นเกมหน้านะ คือเป็นเปลี่ยนเกมดีกว่าครับ ไม่ไหวครับแบบนี้ <laughs> เข้า scatter ตั้งสองรอบนะ ก็ผมก็ลุ้นสุดๆแล้วนะครับ โอเค เหลือห้าร้อยแล้วกันครับทุกคน ก็ไม่ได้ถอนนะครับทุกคน เล่นตามความจริงนะ ได้ก็ได้ เสียก็เสียนะครับ ไม่เป็นไร โอเค พอเท่านี้ครับทุกคนก็เหลือไว้ห้าร้อยเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้าแล้วกันครับ เกมนี้ยอมแพ้นะ เพราะว่าเข้า scatter bet สิบก็แล้ว bet ยี่สิบก็แล้วก็ไม่ได้นะครับทุกคน โอเค ก็ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บายครับผม